อ้าพุ่นนะ
ยังหลายยังหลาย ได้ทั้งขาแข้ง
โอ้ยขายาวขนาดจ้ะ ไม่ละเอียดจ้ะ
ขายาว
ลาไปกับเพชรสวยๆจ้า เยอะมากพี่น้องโพดเนี่ย เราพอต้อมเนาะ
จ้า
เดือนของเดือนนี้นะ
จ้าของเดือนพฤศจิกาจ้ะ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
อีน้อง
ที่สองจ้า เพราะว่าเฮ็ดล้นตะกร้าทั้งใช้ เวลาหลายเนาะบ่ต้อมเนาะ
เวลาหลาย
ทั้งสิถ่ายเนี่ยทั้งคุดนำเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็เลยบอกว่าไหวเฮ็ด อี พี ที่สองเพื่อพี่น้องเพิ่นเบิ่งนำจ้ะเพื่อพี่น้องเพิ่นรับชมอีกเนาะบ่ต้อมเนาะ
เป็นชั่วโมงเลยอะ
แต่ซ้ำนี่ก็ยังพอแห้งเลยจ้ะพี่น้องจ้ะนี่
ดอกโซ
ถ้าพี่น้องเพิ่นเห็นอยู่บ่เนี่ย
เด็กก็ออก
เด็ดออก บ่ต้องมาขุดต่ออีกเลยจ้ะพี่น้องหลังจากไปเดินหาเห็ดแล้วให้น้องเชี่ยวมาถ่ายอีกเนาะบ่ต้อม
เดิน
น้องเชี่ยวว่าบ่ไหวแล้วแม่ว่าซั่น บ่ค่อยสบายกันเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้ะ ยังชื่อไม่ค่อยสบายด้วย
จะได้ไกลบ้านจ้ะพี่น้องถ้าใกล้บ้านนี่สาวลุงจงไว้เลยจ้ะนี่
เบิ่งไง
เนาะบ่ต้อม
เบิ่งขาเลยเนาะ
ขายาวๆ ยังบ่หมดง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้องขุดไปได้ ได้ครึ่งนึงได้ไหมเนาะบ่ต้อมเนาะ
กว่าแล้วมั้งมาตอมว่า สาวลุงก็เมื่อยแหละเปลี่ยนกัน
<laughs> เปลี่ยนกันเนาะบ่ต้อม
เราก็สวย
เอ้ยบดเนี่ย
นี่แบบนี้ดิ ต้องฟ้าขุดนะ
ขอเวลานะจ้าขอเวลาเนี่ยนั่นแหละ พอบดเลยบัดขาวว่องได้เลย เอาถอน ขายาวๆ ใครจะเฮ็ดปวกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะขุดอันจิ้มเอาจิ้มเอาเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
สวย โอ้ยขายาวขนาดจ้ะ มาอีกแล้วเด็ดค่ะ ปาดขายาวขนาดจ้ะพี่น้องจ้ะ ลึกแล้วขาเนี่ย ยังบ่หมดเด้อจ้านี่จ้ะนี่จ้ะ ยังหลายอยู่เด้อจ้ะ ฝั่งนี้ก็ยังเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ยังบ่ได้หมดง่ายๆเด้อจ้ะ
ดอกสวยๆเลย
พูดนี่ผัวกับเมียสลับกันเลย
สลับกันขุดเลย
<laughs>
เมื่อกี้ป้าต้อมก็ถ่าย มามามาสะลุง
อ่าเดี๋ยวเด็ดเอา
เดี๋ยวป้าต้อมนั่นเอง สะลุงพักผ่อน อืม
มาอีกแล้วเด็ดปะต้อมเอ้ย
ไม่เป็นไร
เริ่มเริ่มบ่ค่อยสวยแล้ว
พี่น้องคงเข้าใจอยู่ดอก เราทำงานกลางแดดเนาะ โอ้
ถือขาบ่
เสียมทุกขา
เมื่อกี้นี่บดงามอยู่ด้วยนะ ขายาวนั่นเนาะ
ดอกก็สวยนะ
ดอกบุรีกำลังงามนะดอกบะต้อมตัวนี้ เฮ็ดนี่เบิ่งง่ายๆเนาะบะต้อมเนาะ แต่ว่าห่างอยากออกอันอย่างก็ออกไอ้ก่อนน้ำแน่หลังน้ำแน่เนาะบะต้อมเนาะ เพราะว่า
โอ้ย
จังไดอะเห็นว่าแปดสองหนบ่บะต้อมปีนี้แปดสองหนไหมเนาะ
เห็นก็ว่าแปดสองหัว
นั่นแหละจ้ะเพราะว่า น้องว่าน่ะอัน
อืม
สาวลุงคิดว่าน่าจะเกี่ยวโอ้ยสวยจ้ะ
น่าจะเกี่ยวกันด้วย
สาวลุงคิดว่าน่าจะเกี่ยวกันเพราะว่าเฮ็ดตรงที่เราเคยเอาที่ว่า
อือฮึ
เนี่ยบะต้อม
ไม่เห็นแล้วดิ
ที่ ที่เอาสองสองตะกร้านะ เห็ดจูนจ้ะพี่น้องนั่นก็บ่ออกคือกันจ้ะ ที่เอาขุดกับลูกๆปีนั้นเนาะบ่ต้อมเนาะ ที่เราทำคลิปใหม่ๆอะจ้ะ
จ้า
บัดบ่เว้าก็บ่เว้าขนาดเลยจ้ะพี่น้องสาวลุงก็ได้
หมด
เวลาเว้าก็รัวเลย
หมดเว้าเว้า เว้าเลยแล้วพี่น้อง
<laughs>
อือหือ
ดังกล็อกหนึ่ง ยังบ่หมดเด้อจ้ะพี่น้องจ้าพุ่นนะ
ยังหลายยังหลาย ได้ทั้งขาเลยสลุง อืม ขุดทีแรกเสียมตีหัวเลยป๊อกป๊อกเลย นี่
สวยสวย แต่ว่า นี่แหละจ้ะน่าจะเป็นกับแดดเนาะบ่ต้อมเนาะ ที่ว่าบ่ค่อยเห็นนะจ๊ะพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยจ้า
จะมองไม่เห็นแล้ว
ถ้า ภาพบ่ค่อยสวยกันเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้ะ
อืมง่ายคักแท้ มันต้องง่ายขนาดนั้นหรอกมั้ง โอ้ยดอกสวยขนาดจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้ทั้งขาเลยละตัวนี้
สวย
แต่ก็ยังไม่ได้ถึงรังปวกเพิ่นเนี่ยเนาะบ่ต้อม
ยังยังยัง พี่น้องถามว่าขุดแบบนี้มันจะออกไหม
เนี่ยออกคือเก่าจ้ะพี่น้องปีนี้
ทำไมทำไมไม่ใช่มีดตัดแบบนั้นนะ
โพนนี่หันได้กินเรื่อยๆจะกินทุกปีจ้ะพี่น้องสาวลุงยืนยันได้เลยจ้ะ
ทุกปี ยืนยันว่าออกครับ
เพราะว่าปีที่แล้วก็ได้ขุดโพนนี่แหละที่ว่าลงคลิปแรกๆนะ
อู้
ไงบ่ต้องซับๆก็อย่าดอก
อืมไม่ขึ้นสรุปไหม
ขุดใหม่ขุดใหม่บ่ต้องขุดใหม่ โพนนี่โพนบากใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปลึกแล้วเนี่ย พูนะป้าได้ทั้งขาได้ทั้ง แล้วเดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดเดี๋ยว
อืมกี่ดิน เหนียวขนาด อืมนั่นนะกูมันกูเลยเนาะ
ใครจะเห็ดปวกทิ่มเอาทิ่มเอาทิ่มเอางัดเอางัดเอาแล้วเละเอาเห็ดปวกเนาะว่าต้อง
จ้า
ใส่โทรศัพท์อีกเครื่องนึงจ้ะพี่น้อง แบตหมดก่อนเนาะบ่ต้อมเนาะ
โทรศัพท์เป็นหมด สวยเนาะ
จ้าสวย
บอกบอกต้อมคุกเลยนะเนี่ย อู้
ให้ยังบ่ต้อง
เขาไม่ยอมโผล่เนาะ
บ่ยอมโผล่เลย
ไม่ขึ้น
ปวมบุตร ถอนเขาเกือบเลยพี่น้องเอ้ย
หนูต้องคุกเข่าแล้วนี่
รู้สึกเครื่องนี้จะเบานะโทรศัพท์ อายาดังกลอก
อืม
ถ่ายทางบนบ่ พอแล้วมาตั้มพอแล้ว ลึกขาเนาะ สะออนจ้ะพี่น้องจ้ะ
ไงเอาขึ้นมา เอาไปก่อน เราก็สวย ไงขึ้นมา
ต่อต่อ
ดอกสวย ขึ้นทั้งยวงเลย เสียงตรงไหนหักแล้ว
จัก
ไอ้กบกบ อือหือ
เจ้าเจ้าสู้สู้ ทั้งทั้งเจ้าทั้งสู้ว่าต้อมเอ้ย
สู้ สู้อยู่แล้วสู้เต็มร้อย
เอาจะเต็งเราบอกให้อีกดอกอ่ะ
ไม่รู้หาไม่เจอแล้ว
<laughs> หาไม่เจอแล้ว ไม่เห็นแล้วเหรอ
ไม่เห็นแล้ว ไม่ขึ้นไปอีก
มา สวยๆงามๆจ้ะพี่น้อง อย่างบ่ตอม ว่าแต่งามจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่ตอมนี่นะมาเบิ่งโน่ว่าซั่น สู้สู้
อือหือ
ยังบ่โผล่ได้เนาะ
ยังไม่โผล่แล้วสวยด้วย ดอก
สวยขนาดจ้ะพี่น้องจ้ะ
จะขึ้นไหมสรุป
จักอะไรโอ้ขายาวขนาดเลย ขึ้นมา
ไม่ขึ้น
อ้าวทาเพชรแล้วโน่นหักแล้วนั่น
อ้าวหักแล้ว
เฮ้บ่าตอมนี่ อืมสวยจ้ะสวย คนเดียวกันแต่มีขาสั้นขายาวเนาะบ่าตอมเนาะแล้วแต่บ่
แล้วแต่
แล้วแต่บางดอกว่าจ้ะวะ มาเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าสู้ๆ โพนี่ผัวกับเมียพันพัดกันนั่น คุดเด้อจ้ะพี่น้องพี่ลึกแล้วเนาะบ่ต้อม
ลึกแล้ว
โพนี่สุดยอดของสุดยอดจ้า ว่าสิบ่เต็มก็เต็มล้นตะกร้าคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า จนถอดเกือบใส่แล้วบ่ต้อม <laughs>
ดอกสวย
ใส่แล้วลูกใส่เลยมา ต่อต่อ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้อง เสียมสับ สองดอกสุดท้ายเนาะสรุป
ผู้ใดเจ้ผู้ใด
โอ้
ยังได้
โอ้ยก็ต้องไม่เห็น
<laughs>
อือหือดูปลาต้มนี่
เหลือสีดอกสุดท้ายเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวก็สรุปผลงานน้องเชี่ยวเอาออกก่อนลูก เอาออกก่อน หยิบออกมาเลยเด้อ
อืม สวย
ขุดไหมขุดไหม เห็ดนี่เป็นที่เอาเห็ดที่เอายากอันนั้นเนาะบ่ต้อมเนาะต้องได้ขุดจ้ะพี่น้องจ้า
เหนื่อยขนาดไหนพี่น้อง
ถ้านั่นก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเนาะบ่ต้อม
จ้า
หลายอีหลีจ้ะ
ขนาดว่าบางดอกก็ถ่ายบางดอกก็ไม่ได้ถ่ายเลยจ้ะพี่น้องจ้า
มันจะถ่ายทุกดอกแล้วเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายทุกดอกเลยจ้ะ
สามพ่อลูกพัดกันถ่ายจ้ะพี่น้อง
<laughs> ออกจ้ะ กระดาษ อี พี ที่สองจ้าพี่น้อง
อี พีที่สองพี่น้อง
เบิ่งจ้าพี่น้อง ว่าลายบ่ลายหอยคุดได้จ้าพี่น้องจ้านี่นะ ทุกคน นี่จ้าสรุปผลงานของเราจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ คลิปแรกเลยจ้าพี่น้องอันนี้คลิปที่สองจ้า ผลเดียวแล้วจ้าพี่น้องจ้า ไปน้องเชี่ยวลาก่อนลูก
สวัสดีจ้า
บอกต้องว่าเลยมันบ่อยู่ให้พี่ฝากพี่ฝากน้องพะนะ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ปะต้อมวันนี้ channel เลยครับ ผิดพลาดกันใดขออภัยพี่น้องรอชมคลิปหน้า
บ่อต้อมนอนเกือกเลยจ้ะพี่น้อง
นี่เบิ่งสภาพพี่น้องดูมือไม้วันนี้ก็สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องลาไปกับเพชรสวยๆจ้า เยอะมากพี่น้องโพดเนี่ย เราพอต้อมเนาะ
สาม
จ้า
เดือนของเดือนนี้นะ
จ้าผมเดือนพฤศจิกาจ้ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง